ไม่ทราบว่าคุณเลเลคุณเชนเป็นคนรู้ใจกันหรือเปล่าครับ
รินกับเชนไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
ใช่ครับเราเป็นแค่พี่น้องกันครับขอให้แฟนคลับแล้วก็ครอบครัวของรินเนี่ยสบายใจได้ครับ อ๋อครับแล้วมีอะไรจะฝาก
ลินกับเชนออกมาพูดชัดเจนขนาดนี้ คนคงจะเลิกเข้าใจผิดกันแล้วนะครับป้า
ขอบใจนะ ที่ช่วยอธิบายให้สังคมเข้าใจได้
รินเป็นลูกสะใภ้ตระกูลเศรษฐกิจเดชากุล ถ้ามีเรื่องอะไรที่ทำให้ตระกูลเสื่อมเสีย รินก็ต้องแก้ไขสิคะ รินขอโทษนะคะ ที่รินวางตัวไม่ดีจนทำให้นักข่าวไปเขียนข่าวกันได้ ต่อไปรินจะวางตัวให้มากขึ้นค่ะ จะไม่มีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ดีจ้ะ
ไอเทพ อย่าลืมจัดการธุระให้มาด้วยนะ
ครับม้า
ดีมาก
คุณจะไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ
มีอะไรมะมีปัญหาเหรอ
เปล่าจ้ะ แต่ว่า คือ เรานี่ไม่ใช่คนอายุน้อยๆแล้วนะ นอนดึกนอนดื่นนี้ทุกคืนเนี่ยสุขภาพมันจะเสีย จริงๆคุณไม่ต้องไปเที่ยวทุกวันก็ได้ผมเป็นห่วงนะเนี่ย
ฉันมีความสุขที่ฉันทำแบบนี้ ไม่ต้องห่วง ห่วงตัวของคุณดีกว่าว่าเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยเจ้าชู้สักที
รินรู้นะคะว่าป๊ากลุ้มใจที่มาม่าออกไปเที่ยวทุกวัน เดี๋ยวรินจะช่วยคิดเองค่ะ ว่าจะทำยังไงให้มาม่ากลับมาเป็นมาม่าที่น่ารักคนเดิมได้
ในขบวนสะใภ้เนี่ย ก็มีแต่หนูคนเดียวเท่านั้นน่ะ ที่ช่วยเหลือป้ามาโดยตลอด ป้าภูมิใจนะ ที่มีสะใภ้อย่างหนู
เฮงเออเงเชิงเงเชิงเงยเฮ เอาเฮเฮถึงยามเธอกินละพี่จ้าคอยป้อนถ้ายามเธอนอนพี่ก็จะนวดให้เฮ เอาเฮเฮเธอจะไปไหนพี่จะไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยพี่จะตามไปเฮ เอาเฮเฮถ้าหากน้องตายไปในกองฟอนพี่จะตามไปนอนกันเส้นในกองไฟเฮ เอาเฮ ถ้าหากเธอตายไปในกองฟอนก็จะแปลงเป็นหนอนตามไปชัยเฮ เอาเฮอุ้ย เฮ้ย อุตส่าห์ร้องเพลงง้อตั้งพักสองพักและยังไม่ยอมดีด้วย เป็นอะไรกันนักหนาฮะ ไม่ง้อก็ได้ งั้นฉันไปแล้วกันไปละ เฮ้ย เนี่ย ไม่มีใครคิดจะห้ามฉันมั้งล่ะ
บ่ห้าม
โอ้ย โอ้โห แม่ซอย นี่ฉันรู้ตัวนะว่าฉันทำผิดนะครั้งนี้ ที่ให้ไอ้สองเสียนั้นมาขอนางฟ้าแต่ว่าที่ฉันทำอย่างเงี้ยก็เพราะว่า ไม่อยากให้นางฟ้ามันกลับไปกรุงเทพอ่ะ ดีกันนะ โอ้ย ไอ้ไม้เว้ย เองช่วยพ่อหน่อยเคลียร์กับแม่เองให้ทีวะ
พ่อ งานนี่พ่อผิดเต็มเต็ม ไม่ซอยว่าได้ดอก
โอ้ เลี้ยงมันจะโตใส่ไม่ได้
วองเอง
โอ้ยไอ้ลูก งอตั้งพักสองพักแล้วยังไม่ยอมดีด้วย นั้นว่าฉันรู้ตัวว่าผิดฉันขอโทษ
ก็แค่นี้แหละ
โอ้ เฮ้ย นี่ให้โกรธฉันแล้วล่ะ
ฉันน่ะบ่อยากให้พี่ง้ออีหยังมากมายหรอกพี่มิง ก็แค่อยากได้ยินคำว่าขอโทษจากปากคนที่เฮ็ดผิดก็แค่นั้นแหละ
โอ้ยแล้วก็ไม่บอกแต่ตั้งนานโอ้ยปล่อยให้ง้ออยู่ได้แหม เมียพี่เนี่ย น่ารักจริงๆเลยแม่คุณแม่คุณหัวแม่ขนุนนั่งแม่น้ำข้างหยวง แม่แก้มหอมบนงาคั่ว
แหม บ่ได้อายลูกอายเต่ากันเลยนะพ่อ
เอ๊ะเองไม่คิดจะมีงานอะไรทำไกลๆมั้งเหรอ นี่เว้ย เกินพ่อเกินแม่ เดี๋ยวตาเองมั่งฮะ ข้าจะนั่งดูไม่ห่างเลยไอ้นี่
จะดีกว่านั้นถ้าหวานกว่านี้สัก
เราสองคนต้องทะเลาะกันแน่นอน
เปล่านะมาถ้าไม่เชื่อดูนี่ครับ
ไป ฟ้าเป็นสีคราม เธอทำให้ในใจฉันนั้นหมดคำถามว่าชีวิตต้องการอะไร เพราะฉะนั้นจึงมีเพียงเธอ ที่หวังจะเดินร่วมทางกันไป ไม่มีอีกแล้วดอกไม้ช่อไหน ที่งามซึ้งใจเท่าเธอ